สวัสดีครับกลับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน V เนาะ Wee Fishing วันนี้ก็มาทำธุระอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อึมซองนะวันนี้อยู่ที่อ่างอึมซองที่เราได้ปลาช่อนหลายๆตัวนะครับใน อี พี ที่ผ่านๆมา วันนี้ก็แวะมาทำธุระนะครับแล้วก็เลยมีโอกาสมาช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะลองตีดูแต่ว่าวันนี้พอมาปุ๊บเนี่ยมันมีเซอร์ไพรส์นะครับมันมีอะไรที่น่าแปลกใจอยู่นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูหมายในวันนี้นะ ปกติที่ผ่านมาเรายืนตีตรงนี้นะครับ เรายืนตีแถวๆนี้แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ย ดูนะครับ ปกติแถวนี้น้ำจะเต็มเลยนะครับน้ำจะเต็มไปจนถึงที่โน่นเนาะ เต็ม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 มาจนถึงที่นี่ ดูนะครับตอนนี้ น้ำลดโคตรโคตรลดเลยนะครับโคตรเยอะนะฮะ ครับผมเราจะเห็นว่าจากที่มาครั้งที่ก่อนๆนะครับน้ำค่อนข้างจะขึ้นเยอะแต่วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้น้ำแห้งมากนะครับคิดว่าเขาน่าจะปล่อยน้ำเนาะเพราะว่าน้ำลงเยอะมันไม่มีสวะมันไม่มีอะไรเยอะนะครับวันนี้เราจะลองเหยื่ออยู่สามตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเหยื่อผิวน้ำนะ ให้อันนี้ปัดนะครับดูตัวนี้ปัดปัดนะครับตัวนี้ น่าจะลองดูนะครับเหยื่อผิวน้ำนะครับอันนี้ตัวแรก ตัวที่สองก็คือกระดี่นะครับ ตัวที่สองก็คือกระดี่กระดี่ไก่ชน ก็ได้มาจากน้าต้อมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกบยางนะครับกบยางเราก็มีของหลายค่ายนะครับเดี๋ยวเราจะลองสลับกันใช้ไปเรื่อยๆนะก็จะอยู่ที่เหยื่อสามตัวนี้นะครับวันนี้ลองดูครับผมไปลุยกันครับนะครับตัวแรกก็จะเป็นกระดี่ไก่ชนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตีตามร่องนี้นะครับเพราะมัน มันโล่งๆนะครับเราจะลองตีกลับดูปลาน่าจะอยู่แถวนี้เนาะลองดูครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปทางโน้นนะครับ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับมาแล้วทุกคนตัว ตัวอะไรครับ ปลาแบสตัวก็เริ่มเลยครับ ปลาแบสนะครับ โอเค รูดเชียวนะครับผม โอ้ก็ถือว่ากระดีได้ผลนะครับ นะครับ ปลาแบสปลาแบส นะครับกระดีนะครับกระดีได้ผล ปลาแบสตัวแรกครับ เยี่ยม มันเป็นหมายโล่งๆนะครับเราก็ ใช้กระดีนะครับใช้ เหยื่อที่อยู่เล่นใต้น้ำนะครับ มันชาร์จหลายทีแต่มันไม่ติดนะครับผมเปลี่ยนเบ็ดให้มันนะเบ็ดมันเล็กนะครับ โอเคครับผมลุยต่อ กระดีก็ถือว่าใช้งานดีนะครับเดี๋ยวลองดู ลองเรื่อยๆนะครับ น่าจะมีตัวมาเรื่อยๆอยู่ เอาแล้วครับโดนครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับปลาแบท แน่นอนครับ เรียบร้อย เป็นปลา ครับ ปลาแบสนะครับปลาแบสปลาแบสกระดีไก่ชนครับ เต็มปากนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับนะนะดูอะไร เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ดูครับ ปลาแบสนะครับปลาแบส โอเค ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็ยังพอได้นะ โอเคครับผม ตัวที่สามสวัสดีไก่ชนครับ เยี่ยม จะได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับนะนะ ติดนะครับติดหญ้าติดตอ ก็ดีหมานหมาน ไปแล้วเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อสายกันต่อครับ โอเคครับนะนะตอนนี้เราก็ต่อสาย หน้าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้กบยางนะครับเพราะว่า ไอตัวกระดี่เนี่ยมันติดหญ้าติดต่อแล้วก็ ขาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราลองดู ตรงนั้นนะครับตรงที่น้ำไหลปลาขึ้น ไล่ตัวเล็กนะครับลองดูครับ นานะครับหลังจากที่สายขาดไปเมื่อกี้นะ ตอนนี้สายเหลือสั้นมากเลยนะครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องได้ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับไปลองดูครับ
ระวังไส้เดือนมานะ
โอเคครับนะนะเราสู้กันมาจนถึง ค่ำมืดแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยว เราก็จะกลับแรงกันแล้วนะครับวันนี้ที่มาก็ใช้ ก็ตอนแรกก็จะใช้เหยื่อสามแบบนะครับแต่ว่าลองใช้เหยื่อสองแบบ กระดี่นะครับกระดี่กระดี่กัดดีนะครับกระดี่กัดดีแล้วก็ กบยางเนี่ยก็น้ำโล่งๆมันก็ไม่กัดเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่ได้ใช้นะครับเพราะมันมืดค่ำซะก่อน <laughs> สนุกอยู่กับการใช้กระดี่นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่กระดี่ติดต่อแล้วก็หักไปเรียบร้อยนะครับ จะมาดูผลงานรวมของเรานะครับ นี่ครับ น่าจะไซส์ไซส์สามสิบสี่สิบได้อยู่เนาะ หนึ่งตัว สองตัวนะครับสองตัว อะไร สามตัวครับ แล้วก็ตัวที่สี่ตัวใหญ่สุด <laughs> ใหญ่สุดนะครับตัวนี้ ผลงานรวมนะครับเราก็ได้ปลาแบสสี่ตัว นะปลาแบสสี่ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับก็กำลังพอดีเราก็จะเอากลับไปทำอาหารนะครับโอเคก็ฝากนะนะนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่อง Wee Fishing นะฮะแล้วก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ